ไปกันเลยครับ วันนี้เราจะไปแคมป์กันที่ไหนเอ่ย
โอ้วันนี้เหรอ ดูสุดปลายทางลำปาง
เราจะไปที่ลำปำ
โอเคเดี๋ยวจะ อ่าไปไปกันดีกว่า ไปไหนเอ่ย
ไปแคมป์กัน
ไปแคมป์ ก็เราต้องไปติดต่อ อ่าที่นี่นะจ๊ะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอ่าเพื่อ บอกเขาว่าวันนี้เราจะมานอนที่นี่ ว้าวที่นี่คือหาดแสนสุขนะคะลำปำจังหวัดปัตตานี เรามาดูริมทะเลสาบเลยรอบนี้อีกหนึ่งบรรยากาศนะจ๊ะ อ่า เอาตรงไหนดีอะ เอ้ย
มาที่กางเต็นท์ก่อน
ดูพาชมวิวนะจ๊ะ เราจะสำรวจที่น่ะ ว่าตรงไหนดี อ่า ที่นี่ก็จะเป็น ทะเลสาบเนาะ ไม่ใช่ใช่ทะเลใช่ทะเลนี่ไหมทะเลอ่าวไทยไหมไม่ใช่นะ เป็นทะเลสาบ โอ้โห ตกลงดูทำเลแล้วที่เหมาะนะตรงนี้ดีกว่าแสงสวย ทำกับข้าวได้ มีมานั่ง <laughs> แล้วก็สิ่งแวดล้อมโอเค ลองข้ามสะพานไอเฟลดูนะจ๊ะ โอเค อ้าว ไม่ใช่หอไอเฟลนะ แต่เป็นสะพานไอเฟลอ่าโอเค ก็เป็นค่าข้ามไปที่เกาะลอย นะจ๊ะอ๋อ
ตื่นเต้นดิโอเคโอ้ยไฟสวยแล้วไฟสวยแล้ว อ่า อ่าเราข้ามสะพานกันดีกว่า โอเค ทีนี้มาที่ไฟหลอดเล็กกันนะคะสวยมากนะคะเราไปหอไอเฟลไม่ได้เราก็ไปที่สะพานไอเฟล
บรรยากาศดีมาก คืนนี้นอนอาบแสงจันทร์ มาดูบรรยากาศกัน มาตั้งเต็นท์บรรยากาศชิล อยู่ที่ริมหาดแสนสุขลำปำ ดูซะก่อนดูบรรยากาศรอบๆเต็นท์เราซะก่อน สวยมาก คืนวันนี้รอบนี้ใช้เต็นท์ออนนิ่งด้านหลังนะจ๊ะอืมไม่ได้เอาเต็นท์ข้างบน อากาศเป็นไง
สบายครับลมดีมากเลย
สุดยอดลมกำลังดีมากเลย แล้วก็ที่สำคัญคือคืนนี้พระจันทร์เต็มดวง หอม อืมหอมมากขอบอกเลย เมนูแคมป์ที่ชอบมากที่สุดก็คือเมนูปลา นี่ช่วงดูนะ
โอ้ย ปลาอร่อย น่ากินมากเลยครับ มีผลไม้ด้วย โอ้ยนี่มีผักสดครับอื้อหือมื้อเย็นครับ มื้อเย็น
อ่า นั่งทำอะไรอยู่
ครับ
โอ้ออนไลน์ด้วย โอ้โห ที่ไหนนี่อาบแสงจันทร์เลย
โอ้ชายหาดครับชายหาด
ชายหาด
สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ยามเช้าแบบนี้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
แล้วก็กินอะ
ที่ชายหาดลำปำ
แล้วก็กินอาหารเช้า <laughs> ส่งง่ายสุดยอด มากินด้วยกันเนาะอืม อ๋อพระอาทิตย์ชีวิตไหม โอเคเราก็จะได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่นี่ มีเรือ ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าที่ลำปำนะคะ ก็เราก็จะได้ยินเสียงนกเสียงเรืออ่าเสียงเรือหางยาวนะคะอ่าโอเค กลับแล้ว บ๊ายบาย